กระแสวอลเลย์บอลหญิงไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง เมื่อชื่อของ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ จากการเปิดตัวอย่างสวยงามในลีกอาชีพต่างประเทศ พร้อมเสียงยกย่องจากสื่อและแฟนกีฬาในสหรัฐอเมริกา ที่ชื่นชมทั้งทักษะการเซตบอลความเป็นผู้นำแอลมันสมองในสนามของเธอจนถูกมองว่าเป็นหนึ่งในมือเซตจากเอเชียที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็สร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อมีข่าวการดึงนักตบสาวไทยยุค เก้าสิบ ไปร่วมทีมในลีกญี่ปุ่นทำให้แฟนวอลเลย์บอลตั้งคำถามกันทั่วทั้งเอเชียว่า สรุปแล้วนักวอลเลย์บอลไทยที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นมีใครบ้าง และบทบาทของพวกเธอสำคัญต่อวงการลูกยางเอเชียอย่างไร พรพรรณ เกิดปราชญ์หรือที่แฟนๆเรียกกันติดปากว่า ชมพู่ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของนักวอลเลย์บอลไทยในเวทีโลก เส้นทางของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากแต่เต็มไปด้วยการพิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การก้าวขึ้นมาเป็นมือเซตทีมชาติไทยในช่วงวัยรุ่น ไปจนถึงการพาทีมชาติสร้างผลงานประวัติศาสตร์ในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียและระดับโลก ความโดดเด่นของพรพรรณไม่ใช่แค่การเซตบอลที่แม่นยำ แต่คือการอ่านเกมที่เฉียบคมการปรับจังหวะให้เข้ากับผู้เล่นแต่ละคน และความสามารถในการเปลี่ยนเกมในช่วงเวลาสำคัญ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้สโมสรต่างประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจและยกย่องเธออย่างจริงจัง เมื่อพรพรรณได้โอกาสไปเล่นในลีกสหรัฐอเมริกา เธอไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬาต่างชาติที่เข้าไปเติมเต็มทีม แต่กลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบการเล่น เสียงชื่นชมจากโค้ชเพื่อนร่วมทีมและสื่อกีฬาในอเมริกาสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในคุณภาพของนักวอลเลย์บอลไทยอย่างแท้จริง หลายบทวิเคราะห์กล่าวตรงกันว่า พรพรรณนำสไตล์การเล่นแบบเอเชียที่เน้นความเร็ว ความยืดหยุ่นและไหวพริบมาผสมผสานกับพลังและความแข็งแกร่งแบบตะวันตกได้อย่างลงตัว จนทำให้เกมรุกของทีมมีมิติที่หลากหลายมากขึ้น ในอีกฟากหนึ่งของเอเชียลีกญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักวอลเลย์บอลไทยมาอย่างยาวนาน ญี่ปุ่นเป็นลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบระเบียบ วินัยและความละเอียดของแท็กติกซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับนักกีฬาจากไทยที่มีพื้นฐานด้านเทคนิคและความคล่องตัวสูง ข่าวการที่สโมสรญี่ปุ่นดึงนักตบไทยยุค เก้าสิบ ไปร่วมทีมจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหากมองย้อนกลับไปในอดีตนักวอลเลย์บอลไทยรุ่นนั้นคือกลุ่มผู้เล่นที่วางรากฐานความสำเร็จให้กับทีมชาติ ทั้งในระดับเยาวชนและระดับอาวุโส คำว่ายุค เก้าสิบ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอายุเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงเจเนอเรชันของนักกีฬาที่เติบโตมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของวอลเลย์บอลไทย จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นรองชาติยักษ์ใหญ่ในเอเชีย สู่ทีมที่สามารถต่อกรและเอาชนะได้อย่างสูสี นักตบไทยยุคนี้มีทั้งความแข็งแกร่งทางร่างกายมากขึ้น ประสบการณ์ในเกมระดับสูงและทัศนคติแบบมืออาชีพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลีกญี่ปุ่นให้ความสำคัญอย่างมาก หากพูดถึงนักวอลเลย์บอลไทยที่เคยไปเล่นในลีกญี่ปุ่น ชื่อแรกๆที่แฟนกีฬานึกถึงมักจะเป็นผู้เล่นระดับตำนานและระดับทีมชาติหลายคน บางคนไปในช่วงที่ยังเป็นดาวรุ่ง บางคนไปในช่วงพีคของอาชีพ และบางคนไปในบทบาทของผู้นำทีมประสบการณ์จากลีกญี่ปุ่นไม่เพียงช่วยยกระดับฝีมือของนักกีฬาเหล่านี้ แต่ยังส่งผลต่อภาพรวมของวอลเลย์บอลไทย เมื่อพวกเธอกลับมารับใช้ทีมชาติ พร้อมกับองค์ความรู้ใหม่ๆทั้งในด้านเทคนิคแท็กติกและวัฒนธรรมการฝึกซ้อม สิ่งที่ทำให้ลีกญี่ปุ่นแตกต่างคือความใส่ใจในรายละเอียดทุกจังหวะการเล่นถูกวางแผนอย่างเป็นระบบ นักกีฬาต้องมีวินัยสูงทั้งในและนอกสนามนักวอลเลย์บอลไทยที่ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศเช่นนี้ มักจะกลับมาพร้อมกับความเป็นมืออาชีพที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลร่างกายการเตรียมตัวก่อนแข่งหรือการรับมือกับแรงกดดันในเกมใหญ่ นี่คือเหตุผลที่ญี่ปุ่นยังคงมองเห็นคุณค่าในตัวผู้เล่นไทยอย่างต่อเนื่อง การที่พรพรรณได้รับการยกย่องจากสหรัฐอเมริกา ขณะที่นักตบไทยรุ่นใกล้เคียงกันได้รับโอกาสในญี่ปุ่น สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของศักยภาพนักวอลเลย์บอลไทย พวกเธอสามารถปรับตัวเข้ากับลีกที่มีสไตล์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลีกอเมริกันเน้นพลังความเร็วในอากาศและการดวลที่ดุดันส่วนลีกญี่ปุ่นเน้นเกมรับความแม่นยำและการเล่นเป็นทีมอย่างมีระบบนักกีฬาไทยสามารถยืนหยัดและสร้างผลงานได้ในทั้งสองสภาพแวดล้อม นั่นคือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพที่แท้จริง อีกประเด็นที่น่าสนใจคือภาพลักษณ์ของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในสายตาต่างชาติ เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากเดิมที่อาจถูกมองว่าเป็นทีมรองบอลกลายเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์การเล่นชัดเจน มีนักกีฬาที่สามารถเป็นตัวหลักในลีกต่างประเทศได้ เสียงชื่นชมที่พรพรรณได้รับจากสื่ออเมริกา ไม่ได้เป็นเพียงคำยกย่องรายบุคคล แต่เป็นการยอมรับทั้งระบบการพัฒนานักกีฬาของกระแสวอลเลย์บอลหญิงไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง เมื่อชื่อของ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ จากการเปิดตัวอย่างสวยงามในลีกอาชีพต่างประเทศ พร้อมเสียงยกย่องจากสื่อและแฟนกีฬาในสหรัฐอเมริกา ที่ชื่นชมทั้งทักษะการเซตบอลความเป็นผู้นำแอลมันสมองในสนามของเธอจนถูกมองว่าเป็นหนึ่งในมือเซตจากเอเชียที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็สร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อมีข่าวการดึงนักตบสาวไทยยุค เก้าสิบ ไปร่วมทีมในลีกญี่ปุ่นทำให้แฟนวอลเลย์บอลตั้งคำถามกันทั่วทั้งเอเชียว่า สรุปแล้วนักวอลเลย์บอลไทยที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นมีใครบ้าง และบทบาทของพวกเธอสำคัญต่อวงการลูกยางเอเชียอย่างไร พรพรรณ เกิดปราชญ์หรือที่แฟน